สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาก็จะพาไปเที่ยวเขต Rockingham นะคะ ก็จะเป็นเขตที่ออกนอกเมืองค่ะ วันนี้ก็จะพาลูกสาวนะคะ ไปหัดขับรถด้วยค่ะ นางก็เป็นคนขับค่ะ สาก็นั่งไปสบายแล้วค่ะ เริ่มต้นก็เราก็ออกจากตัวเมืองเนาะ ก็ไปกว่าจะถึงก็ใช้เวลาประมาณเกือบ สี่สิบห้า นาทีค่ะ หรือว่าถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก็แล้วแต่ว่ารถจะติดหรือไม่ติดค่ะ ก็ตอนนี้ก็อ่าจะเราก็จะขับตามบนทางด่วนนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าทางด่วนหรือว่าที่ออสเตรเลียเขาเรียกว่า freeway ค่ะ ก็ช่วงนี้เนาะสาไปประมาณเกือบเที่ยงค่ะ ก็รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะ ก็จะติดเป็นบางระยะค่ะ แต่เป็นอะไรที่แบบว่าเออเดินทางสะดวกดีค่ะในทางด่วนเนาะหรือว่า freeway ค่ะ และแล้วเราก็มาถึงเขต Rockingham ค่ะ ก็จะมีป้ายนะคะ บอกเนาะแถวนี้นะคะแบบว่าจะเป็นบริเวณป่านะคะ สวยงามมากค่ะอ่านอกเมืองนะคะ เขต Rockingham ก็จะมีประมาณอ่าภูเขาเนาะเอ่อที่นี่เขาจะเรียกว่า hill นะคะจะไม่เป็นแบบว่าไม่ใช่ภูเขาแบบเหมือนบ้านเราใหญ่ๆเนาะเป็นเนินสูงอะไรเงี้ยเป็นเนินขึ้นลงอะไรเงี้ย พอมองเห็นต้นไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นวิวที่สวยค่ะ เขตบริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นพวกทะเลเนาะจะเป็นทะเลที่แบบว่าสีสันแบบโอ้โหเป็นน้ำทะเลที่สวยงามมากค่ะ
ตอนนี้ก็เข้าเขต Rockingham แล้วนะคะ นี่เนาะก็จะพามาเที่ยวค่ะ ก็อยู่ข้างนอกค่ะนอกตัวเมืองเนาะแต่ก็วิวสวยค่ะ ก็จะประมาณ นี้เนาะ
Turn left onto Dixon Road, State Route twenty-two.
แถวนี้นะคะก็จะเป็นแถวเขต Rockingham นะคะ นี่เนาะวันนี้มาเที่ยวกันค่ะ บรรยากาศเนาะอันนี้จะออกนอกเมืองแล้วนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นแบบว่าเป็นป่าค่ะ ก็เป็นป่าธรรมชาติของ Australia เนาะอันนี้จะเป็นเขต Rockingham ค่ะอ่าตอนนี้สากำลังเข้าไปนะคะ ทางเข้านะคะ เขต Rockingham เนาะมีเซเว่นด้วยนะคะ ตรงนู้นค่ะ ที่ Australia ตอนนี้เซเว่นเยอะเลยค่ะ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีเนาะเดี๋ยวนี้เยอะค่ะ มีแต่เซเว่นทั้งนั้นค่ะ อันนี้ทางเข้าอ่าเขต Rockingham นะคะ ก็จะมีร้านค้าเนาะ shopping mall ทั้งหลายค่ะ ก็เป็นปั๊มฝั่งนี้ก็เหมือนที่สาบอกเนาะก็จะเป็นป่าค่ะ ป่าธรรมชาติค่ะ เป็นวิวที่สวยดีค่ะ
ทางนี้นะคะที่จะเลี้ยวไปเนี่ยนะคะ ก็จะไปสู่ ตัว shopping mall ของ Rockingham นะคะ สากับลูกสาวก็ไปเลาะดูค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นปาล์มที่สวยงามเลยแหละค่ะ แถวนี้เนาะก็จะเป็น park ค่ะ หรือว่าเป็นสวนสาธารณะเนาะ เขาจะปลูกต้นไม้ทำแบบสวยงามค่ะ ก็พากันเลาะดูบริเวณ รอบๆตัวเขตเมือง Rockingham ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็มีแบบว่าเป็นวิวที่สวยงามเหมือนที่สาบอกค่ะ ก็จะเป็นป่าแบบสวยค่ะ เป็นธรรมชาติเนาะ สดชื่นดีค่ะ แต่แล้วเราก็จะเลาะไปดูพวกทะเลนะคะ กับลูกสาวเนาะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็มาถึงทะเลแล้วค่ะ ก็มองเห็นไกลๆนู่นเลยค่ะ แบบว่าเห็นแล้วเออวิวสวยมากค่ะ เห็นอ่าเป็นน้ำสีอ่ะสีฟ้าเนาะ สีฟ้าครามสวยมากค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกทีค่ะ เดี๋ยวสาก็จะพาไปเดินเลาะดูแถวทะเลเนาะ ตรงนี้ก็จะมองลงไปข้างล่างนะคะ แถวๆนี้ก็จะเป็นอ่าต้นไม้นะคะ ที่เขาปลูกต้นไม้ดอกไม้แบบข้างทางชายทะเลเนาะ จะเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามมากค่ะ ก็ดีเนาะ ขับมาเรื่อยๆก็มองเห็นแวบๆค่ะ ตรงนี้นะคะ สาก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาทำเป็นอะไรนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าเออเป็นดูแบบวิวสวยค่ะ แล้วก็เป็นแบบเขาสร้างเนาะ สาก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็เดินไปดูค่ะว่าเขาทำเป็นอะไรเนาะ คล้ายๆเหมือนอ่า อ่าสะพานหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมีโอกาสนะคะสาจะไปเลาะอีกทีนะคะ เพราะว่าคราวนี้นะสาไปแบบรีบไปรีบกลับเนาะก็แค่ไปเดินเลาะดูเฉยๆค่ะ ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าตรงนี้ที่เขามองเห็นนี่มันคืออะไรค่ะ พอเดินลงไปนี่แบบว่าสวยงามมากเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นช่วงบ่ายเนาะ ก็จะแบบว่าร้อนแดดนิดนึงค่ะ แต่สวยมากค่ะ หาดทรายสีขาวค่ะ เหมือนที่เห็นเนาะ หลังจากชมทะเลเสร็จนะคะ สาและลูกสาวก็เลาะมาเรื่อยๆค่ะ ก็มาชมเขตแถวนี้นะคะ ก็จะเป็น เขตโรงงานค่ะ ก็จะมีโรงงานหลากหลายเลยแหละค่ะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นวิวทะเลที่สวยงาม แล้วก็จะมีโรงงานต่างๆค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ ของเขต Rockingham เนาะ เยอะมากค่ะ โรงงานแต่ละโรงงานนี่แบบว่าเป็นโรงงานที่ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้คือสาก็เลาะมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ามันจะมีหลายโรงงานค่ะ ก็เท่าที่มองเห็นนะคะ แบบว่า จะเป็นโรงงานที่ผลิต โอ้โห อะไรที่แบบว่ามันใหญ่มากเลยนะคะ แต่สาก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาผลิตอะไรเนาะ โรงงานตัวนี้เนาะ ก็ขับมาเรื่อยๆค่ะ เขตนี้นะคะ ก็จะมีแต่แบบเป็นโรงงานทั้งนั้นเลยแหละค่ะ ก็สวยแปลกไปอีกแบบค่ะ มองไปนี่แบบว่าเห็น อ่า บริเวณโรงงานทั้งนั้นเลยแหละค่ะ